อ่ะสวัสดีครับอยู่กับช่องพี่ตูนดั้มซิ่งบ้านช้างนะครับ เรามาอยู่กับชายน้อยสิบสปีดครับ อยู่กับเจ้าสมิตโม เอส เอส สองหนึ่งศูนย์ครับ เป็นรุ่นห้านะครับ อ่า นี่น่าจะทำ ขุดคลองนะครับ ยัง อุ้ยงูอีกแล้วงูยังวะ
ไปไรอัน
เจองูครับ ตอนนี้เราเอา ตอ ตอไม้ออกก่อนครับ ก็น่าจะอยู่ นี่สองวันนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรามาช่วง จะบ่ายสองแล้วนะครับ ขุดคลองถมที่ครับ โอ้ย โอ้ชอบแกล้งครับ โอ้
อะไรกันมาเนี่ยนะไปไปโม
ครับ
เออแต่ก็จะลงลงลงน่าจะเมตร
ครับ โอ้ อุ้ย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 งูใหญ่งูใหญ่
น้องเดี๋ยวจ้า
ครับ
เนี่ย
นั่นดิงูอะไรน่ะ
เนี่ย
นั่นใส่ไป
ได้หรอ เดี๋ยวเราได้ที่
โอ้ยงูอะไรน่ะ นี่ครับอยู่ใน โอ้ น่าจะเป็นงูสิงนะ งูสิงงูสิงอยู่
อีกแล้วบ่
นั่นเด้นั่น
อะไรแล้ว
ยัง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 
ฮะ
ยัง
เรียกยมัดออกอ่ะ
นั่นตัวใหญ่เลย โอ้ เป็นตออย่างงี้ก็โอ้ย
เออ
ใช่
ไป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 
ไปไปไปเราไม่ได้ทำร้ายครับ
ไปใหญ่เลย
ไม่เดี๋ยวจะกลัวจะไปไอ้ตรงนี้นะ อันตรายนะ อุ้ย เฮ้ยมาทางนี้ทำไม เอาวะลุง เอาเอาโอ้ยโอ้ย งูครับ หนีก่อน เอ้ยเอ้ย ดักไปพุ่นนะ ดักไปพุ่นดักไปพุ่น เออ
เวลาไอ้
ไม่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  ดักไปดักไปไล่ไล่ไล่ เอ้ย
ไปไป เอ๊ะมันไปเลยอ่า
เอาไป ให้ไล่ไป ไล่งูครับ นะ โอ้ แห้งหมดแล้วนี่
ยาลูกไก่ตะพันเจ้า
ครับ
ไก่องเจ้าอ่ะ
เดี๋ยวเขามาตามหลังครับ
มาตำหลัง ไอ้ไปตรงกันด้วยนะไอ้
ฮะ
กันด้วยนะ
ก็พูดได้ได้เลย ไปครับ ขุดคลองครับ เพื่อทำการเกษตรนะครับมา ปลูก ถั่วฝักยาวนะครับ โอ้ นี่ก็เป็นธุรกิจที่ ค่อนข้างจะดีเลยครับ ธุรกิจปลูก ปลูกถั่วฝักยาวนะครับ ไป แล้วแต่โชเฟอร์เราจะจะขุดฝั่งไหนก่อนครับ โอ้ ได้ปลาบ่ โอ้ โอ้ เอาเดี๋ยวเราไปคุยกับ ชายน้อยก่อนครับ ว่าจะทำการขุดยังไง ก็จะ ขุดคลองนะครับตั้งแต่ ตั้งแต่ คลองฝั่งฝั่งนู้นนะครับ มาถึงตรงนี้ครับ นี่รถก็เดิน ไปขุดนะครับ แล้วก็ จะถมที่ ข้างๆ อีกครับ จะถมที่สร้างคอกวัวนะครับ ไป เดี๋ยวตามชายน้อยไปเลยครับ ตอนนี้เราก็รอน้ำมันก่อนครับ แกยังไปซื้อน้ำมัน ช่วงนี้น้ำมันก็แพงครับ อ้าวอ้าว โอ้ ถั่วฝักยาวครับ วันนี้ทำงานอยู่ที่ไร่ถั่วฝักยาวครับ เริ่มแล้วครับ ไม่พูดมากครับชายน้อยเริ่มปฏิบัติการเลยครับ ไหนไหน ลงมาฟังนี่นี่ เดี๋ยวจะให้คุยเดี๋ยวจะให้คุยกับชายน้อย เฮ้ย รับ อาลุงบอกเลย บอกเลยบอกคนขับเลย
ไอ้ปะ ปะแทงคลองนั่งละ
ปะอย่างนี้
เออปะปะข้างคลองละอ้วนปะไปนี่อย่างนี้เลยล่ะนะ เออปะปะนี่น้ำปะข้างคลองแล้วก็ปะไปโน่นเลย ดังนั้นตรงกลางกลางนี่ขุด ขนดินไปตรงขุนเลย
อ่ะ เดี๋ยวให้ชายน้อยพักก่อนครับเพราะว่า ก็เดินทางมาจากทำงานโคกหนองนาก็ มาทำงานขุดคลองต่อนะครับ อ่ะ
ช่วยจับงูดิ
วายว่างูสิงงูสิง
ขุดปะ
ฮะ
ข้างนั้น
เดี๋ยว ไอ้ปะปะถึงไหนครับนี่
ไอ้ปะข้างนี่
ตรงนี้บ่
เด็บปะปะมานี่ทางนี้เลย
บ่
นี่ขุดตั้งแต่นี้แล้วไปกันว่า ขุดทั้งปูนสิขุดไปปูนว่าเพียงนี้เลยมันยันมันอะไรอะไรอะไรยันมันหักกันลงมา
เดี๋ยวให้คุยกันก่อนครับ
เออตั้งนี้ไปไกลกันเลย
ว่าจะให้ทำเพิ่มตรงไหน
ยันมันหัก
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ
เออเป็นนั่น
ก็
มันมัน
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ